มองข้ามไปหรือเปล่ากับอะไรที่เรารัก อะไรที่เรารู้จักและก็อยู่ใกล้ชิดมานาน จนลืมว่าสักวัน เราอาจจะเสียเข้าไป ไม่มีนางฟ้าประทานมาให้ เงินกี่สิบล้านก็ซื้อไม่ได้ สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้เวลาของรายการสโมสรสุขภาพ Health Club เช้านี้ทาง Modern Nine ที วี เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงแล้วนะครับก้าวเข้าสู่ปีที่
ค่ะ
แปด เรายังคงมีสาระความรู้แล้วก็เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ การออกกำลังกายอาหารการกินทุกอย่างที่จะทำให้คุณผู้ชมดูแลตัวเองได้ดีมากขึ้นแล้วก็มีสุขภาพที่แจ่มใส
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม
บอกได้เลยนะครับว่าดูรายการของเราทุกวันเป็นประจำทุกเช้า รับรองว่าคุณจะไม่รู้สึกเบื่อแน่นอน
ได้ประโยชน์แน่นอนด้วยค่ะ
ครับเช้านี้เหมือนเช่นเคยนะครับมีข้อสงสัยมีคำถามหรือแม้แต่มีข้อเสนอแนะดีๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
อืม
เอส เอ็ม เอส มาได้ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสอง รวมไปถึงโทรศัพท์ ศูนย์สอง สองสี่แปด ศูนย์ศูนย์หกเจ็ด ถึงหกแปด
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ที่ Facebook ของรายการด้วยนะคะ รายการสโมสรสุขภาพนั่นเอง พอพูดถึงเรื่องสงกรานต์พี่ตาใกล้จะสงกรานต์แล้วนะคะวันนี้ก็เลยมีโครงการดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
ครับ อ๋อใช่
จะชวนไปบริจาคโลหิตด้วยนะคะ ได้บุญด้วย แล้วก็ยังเป็นใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ ในช่วงวันหยุดนี้นะคะ ก็จะเป็นโครงการแล้งนี้ไม่แล้งน้ำใจด้วยการให้โลหิตนะคะ ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยอยู่ที่ถนนอังรีดูนัง
ครับ
พี่ตาไปบริจาคเลือดเป็นประจำอยู่แล้ว
ที่นั่นก็เป็นเรียกว่าศูนย์หลัก
ง่ายเลย
แต่ว่าจริงๆแล้วก็สภากาชาดก็จะมีการส่งรถไปรับบริจาคเลือดตามที่ต่างๆเป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ
บริจาคได้ทุก สาม เดือน เพราะฉะนั้นปีหนึ่งถ้าใครบริจาคบ่อยๆเนี่ยบริจาคได้ สี่ ครั้งเลย
ใช่แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มกันตั้งแต่วันที่ แปด เมื่อวานนี้นะคะ โครงการนี้ก็จะมีไปจนถึงวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะคะ แล้วก็จะได้เสื้อเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ ถ้าใครไปบริจาคเลือดในครั้งนี้นะคะ เป็นเสื้อ I Love Blood Donor นั่นเอง
นี่เสื้อ เสื้อ พึบขอดึงก่อนดึงก่อน
นี่พี่ตะมีมาโชว์ด้วย
ฟิง แหม
นี่ถ้าใครสนใจโครงการนะคะโทรได้เลยนะคะ
นี่ข้างหลังนะนั่นข้างหลังนี่ข้างหน้านี่ข้างหน้า
ศูนย์สอง สองห้าหก สี่สามศูนย์ศูนย์ นะคะ
ครับ
ศูนย์สอง สองห้าหก สี่สามศูนย์ศูนย์นี่
ฮะทางรายการขอผมตัวหนึ่งนะครับผมบริจาคบ่อยแต่ตัวนี้รู้สึกจะเล็กไปหน่อย
ไม่ได้ต้องไปอีกครั้งหนึ่ง
มันยังไม่ถึงสามเดือนเลยอ่ะมันต้องรออีกประมาณพฤษภาถึงจะบริจาคได้เลยอ่ะพี่
ภายในวันที่สิบเอาเหรอ ค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะแต่ว่าช่วงนี้ใครยังไม่บริจาคเสียสละเลือดนิดนึงเพราะว่าใกล้จะเข้าสู่ช่วงสงกรานต์เจ็ดวันอันตรายถึงแม้จะรณรงค์แม้จะพยายามหลีกเลี่ยงกันแต่อุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้นเสมอ
นะคะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเลือดทุกกรุ๊ปจะเป็นที่ต้องการในปริมาณที่ค่อนข้างมากนะครับ
อืม
ให้เลือดคือให้ชีวิตเป็นบุญอันสูงสุดต้องบอกแบบนั้น
ใช่แล้วแล้วในช่วงสงกรานต์เนี่ยรถไม่ติดด้วยเนาะไปง่ายๆไปทำบุญกันนะคะ
ครับ
ส่วนในช่วงโปรดสโมสรวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเรื่องราวของอากาศร้อนเหมือนกัน
อ่า
สงกรานต์เหมือนกันช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนขึ้นแล้วแดดบางทีเนี่ยเราออกไปตากอ่ะมันร้อนกว่าปกติ
ครับ ฮะ
มันแสบๆนะคะพี่ตะ
ใช่
วันนี้เลยคุณหมออ้อมนะคะ
ใช่
จะมาให้คำแนะนำว่าสาวๆที่กลัวผิวดำกลัวผิวไหม้หรือว่าออกแดดเรียบร้อยแล้วดำเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มีวิธี
ยังแอมใช่ไหมครับ
อย่างแอมใช่ ชอบตากแดดแล้วก็ดำ <laughs> อ๋อใส่ถุงน่อง
<laughs> ล้อเล่นบอกคุณบอกคุณผู้ชมไปว่าใส่ถุงน่อง สีนี้อืม
นะคะก็มีวิธียังไงเดี๋ยวมาพูดคุยกันค่ะ
ครับผมอ่ะ ใช่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพผิวในช่วงหน้าร้อนแบบนี้
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นช่วงแรกวันนี้ขอไปกันที่เรื่องสุดฮอตฮิตณตอนนี้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กต้องบอกแบบนั้น
อืม
เนื่องจากว่าซูเปอร์สตาร์ท่านหนึ่งไปเกณฑ์ทหารแล้วเพิ่งตรวจพบเจอว่าตัวเองเป็นโรคหอบหืด
ค่ะ อืม อ๋อ
นะฮะก็เลยมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะหอบหืดเนี่ยมันสามารถมาเป็นตอนโตได้ไหม
แต่เขาก็น่าจะเป็นนะคะ
ในในเชียร์ละเสียเชียร์
ดูหอบๆนะคะ <chuckles>
<laughs> ไม่จริงๆแล้วโรคนี้เนี่ยเป็นกันเยอะนะฮะ
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะเพิ่งมารู้ตัวตอนโตก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วข้อสงสัยเหล่านี้เนี่ยต้องถามจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นเออ
อืม ได้ค่ะเราก็จะมาหาความรู้กันว่าโรคนี้จริงๆแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับ
แล้วมีวิธีป้องกันยังไงบ้าง แล้วเป็นติดต่อหรือเปล่า หรือว่าเป็นทางกรรมพันธุ์หรือเปล่าเดี๋ยวถามคุณหมอกันค่ะ
อ่ารุนแรงแค่ไหนต้องป้องกันยังไง และขนาดไหนถึงจะเกณฑ์ทหารไม่ได้
อืม
และผู้ที่จะมาไขข้อข้องใจให้เรารู้สึกกระจ่างกันในวันนี้ก็คือ
ค่ะ
ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วัชราบุญสวัสดิ์ซึ่งท่านเป็นประธานเครือข่ายคลินิกโรคหืดและปอดอุดกั้นเรื้อรังแบบง่ายนะครับท่านอยู่ในสายกับเราแล้ว
ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตถามคุณหมอก่อนเลยนะครับว่าโรคหอบหืดจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นกรรมพันธุ์ไหมต้องเป็นมาแต่กำเนิดหรือว่ามีกี่ประเภทครับ
อืม
คือโรค <coughs> โรคหืดนะครับ
ค่ะ
โรคหืดนี่ก็ เกิดจากส่วนหนึ่งก็คือกรรมพันธุ์นะครับ
ครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือจากสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีพ่อแม่เป็นลูกหลานก็มีโอกาสเป็นมากกว่าคนอื่นแต่คนที่ไม่มีพ่อแม่เป็นก็สามารถเป็นได้ครับ
ค่ะ อืม อืม
แล้วมันเกิดจากอะไรครับแล้วมันมีกี่ประเภท
ค่ะ ใช่
ครับ
โรคหืดนี่ จริงๆมันก็มีโรคอยู่โรคเดียวคือโรคหืดนะครับ
อ๋อครับ
โรคหืดเนี่ยมันเกิดจากการที่หลอดลมของคนไข้เนี่ยอักเสบ ทำให้หลอดลมไวต่อสิ่งกระตุ้นผิดปกติ เพราะฉะนั้นคนไข้โรคหืดจะมีลักษณะที่ว่า เวลาธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นปกติไม่มีอาการอะไรแต่พอไปเจอสิ่งกระตุ้นนะครับเช่น อา อากาศเย็น
อืม
เจอฝุ่นเจอควันหรือออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งหัวเราะเนี่ยหลอดลมมันจะหด
ค่ะ
อืม
พอหลอดลมหดปุ๊บก็จะไม่เกิดอาการหายใจลำบากแล้วก็หายใจมีเสียงดังวีดวีดแล้วก็มี
อืม
อืม
อาการไอ นะครับเพราะฉะนั้นคนไข้โรคหืดเนี่ยเวลาที่ไม่เจอสิ่งกระตุ้นอาจจะดูเป็นปกติ
อืม
แต่พอไปเจอสิ่งกระตุ้นปุ๊บ จะมีอาการไอแล้วก็ หายใจฝืดหายใจมีเสียงวีดให้ให้เราเห็นครับ
ค่ะแล้วโรคหอบหืดนี่สามารถจะมาเป็นตอนเราอายุเยอะแล้วได้ไหมคะ
อืม
คือส่วนใหญ่เข้าใจกันว่าเป็นตั้งแต่เด็ก
เป็นตั้งแต่เด็กๆเออ
ครับอ่าอันนั้นก็เป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งโรคหืด
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเป็นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับทุกอายุด้วยก็คือหมายความว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุเจ็ดสิบบางคน
ค่ะ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นในเด็ก
อ
แต่โอื
ม
อืม
เคส่วนมากอาจจะสัก ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเริ่มในอายุต่ำกว่าห้าขวบ
ครับ
นะครับแต่มันมีอีกจำนวนมากเลยที่มาเริ่มตอนอายุสิบห้าปียี่สิบปีหรือแม้แต่กระทั่งอายุสี่สิบ ห้าสิบนะครับ
แล้วคนกลุ่มไหนเป็นมากที่สุดนะครับคนกลุ่มไหนที่มักจะพบมากที่สุดครับ
ค่ะ
จริงๆถ้าตามการสำรวจเนี่ยนะครับอย่างทั่วทั่วโลกหรือทั่วในประเทศไทยเนี่ย
ฮะ
ในเด็กเนี่ยโอกาสที่จะเป็นถ้าเราจะตรวจเจออาจจะมากกว่าผู้ใหญ่นะครับประมาณสองเท่าในเด็ก
ครับ
ค่ะ
เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนของประชากรเนี่ยเด็กต่ำกว่าสิบห้าปีเนี่ยเป็นโรคหืด
ครับ
แต่ในผู้ใหญ่อายุสี่สิบขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
อืม
คนคนที่มีโอกาสเป็นมากก็คือคนที่มีอันที่หนึ่งมีกรรมพันธุ์
แล้วโรคหอบหืดนี่ ครับ
ค่ะ
นะครับอ่าถ้าพ่อแม่พี่น้องเป็นเอ่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็น
ครับ
อ่าลูกหลานก็มีโอกาสเป็นมากกว่าคนที่ไม่เป็นอันที่สองอาชีพหรือสิ่งแวดล้อมนะครับเช่นถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีสารภูมิแพ้มากนะครับยกตัวอย่างเช่นเลี้ยงสุนัขหรือแมวในในบ้าน ไอ้พวกรังแคของสุนัขกับแมวไอ้พวกนี้มันจะเป็นสารเรียกว่าสารก่อภูมิ
อืม
อืม
เฮ้ยมันมันอย่างนี้มันใกล้เคียงกับโรค
ทำให้เกิดการอักเสบในหลอดลมและเกิด
ใกล้เคียงกับโรคภูมิแพ้ไหมครับคุณหมอครับ
เป็นโรคหืด
มันมีความใกล้เคียงกับโรคภูมิแพ้ไหมครับหอบหืดแบบนี้
อืม
จริงๆโรคถ้าถ้าเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยครับอ่ามีโอกาสที่จะเป็นโรคหืดมากกว่าคนที่ไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้
เอาแล้วสิ
อ๋อ
อ่าประมาณสามเท่าครับ
ค่ะแต่อันนี้เกินเกณฑ์ทหารแล้วค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรนะคะพี่พี่ตะ
ผมเรียนรอดอผมเรียนรอดอ
แล้วส่วนใหญ่อะคนที่เป็นโรคหอบหืดนะคะคุณหมอเล่นกีฬาได้ไหมคะ
เออเล่นกีฬาได้ไหมครับ
เอ่อ สิ่งที่กระตุ้นคนคือคนไข้โรคหืดนะครับหมายว่าหลอดลมไวต่อสิ่งกระตุ้น
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่กระตุ้นน่ะ ทำให้หอบอ่ะการออกกำลังกายเป็นสิ่งกระตุ้นอันหนึ่งที่ทำให้หอบ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
นะครับหัวเราะก็ทำให้หอบ
ฮะ
อืม
แม้กระทั่งหัวเราะนะครับ
อืม อ๋อ แล้วแค่เล่นกล้ามให้ตัวบึกๆอย่างนี้สามารถเป็นเป็นโรคหืดได้ไหมครับ
อากาศร้อนอากาศเย็น อะไรนะครับ
สมมติเล่นกล้ามให้ตัวบึกๆเฉยๆอาจจะไม่ได้ไปเล่นกีฬาหนักๆไม่ได้ไปวิ่ง
คืออาจจะไม่ได้ทำให้หัวใจเต้นแรงหรือว่าออกกำลังกายอย่างหนัก
เออแต่ว่ายกเวทให้ ให้ตัวหนาๆให้หุ่นดี
อ๋อการการการยกไอ้นี่อาจจะไม่ได้ทำกระตุ้นให้หอบนะครับมันก็คือเราไปไปคือการออกกำลังกายที่อาจจะต้องมีการหายใจที่มากขึ้นอย่างที่เราไปวิ่งอะไรเงี้ยนะครับ
ๆค่ะ
ๆครับ
อ๋อ อาจจะเป็นพวก cardio อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
หายใจเข้าออกมากขึ้นเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดอาการหอบครับ
อืม
แล้วคนที่เขาเป็นโรคหอบหืดค่ะคุณหมอเขาจะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ยาพ่นตลอดเวลาไหมคะ
อ๋อใช่
คือบางทีเราสังเกตว่าคนนี้พ่นตลอดต้องเป็นโรคหืด
เอ่อ ไม่ไม่จะไม่ไม่จะไม่จำเป็นต้องใช้ยาพ่นตลอดเวลาครับก็คือเอ่อคนไข้โรคหืดถ้าเกิดไม่เจอสิ่งกระตุ้นเนี่ยอาจจะดูเป็นปกตินะครับเพราะคนไข้โรคหืดบางคนเนี่ยทั้งปีอาจจะไม่หอบเลยแต่พอมา
ค่ะ
อืม
อืม
เข้าหน้าหนาว เออมีอาการตอนหน้าหนาวนะครับ
เพราะว่าหายใจไม่ทันหลอดลมมันตีบใช่ไหมครับ
เอ่อ ครับ
อืมเพราะว่าเด็กๆเนี่ยผมมีเพื่อนแล้วส่วนใหญ่คนที่เป็นโรคหอบเป็นโรคหืดเนี่ยจะเป็นพวกเด็กอ้วนอะ
อืม
เด็กที่แล้วเวลาไปวิ่งกันจะวิ่งไม่ทันแล้วจะหายใจ <gasps> ไอเราก็เฮ้ยเพื่อนเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าสุดท้ายต้องมียาพ่นแล้วเขาก็หายจริงๆแต่ว่าในผู้ใหญ่ไม่ค่อยเห็นใครที่เวลาออกกำลังกายแล้วก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วคนเขาเป็นหอบเขาจะไม่ค่อยวิ่งใช่ไหมครับ
อาจจะมีปัญหาทางระบบทางเดินหายใจใช่ไหมค่ะ ค่ะ อืม
คือไปเล่นฟุตบอลฟุตบอลเนี่ยจะเล่นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็คือมีอย่างอย่างผู้ปกครองจะมาขอใบรับรองแพทย์ให้
ค่ะ
เวลาชั่วโมงพละเนี่ยให้ลูกตัวเองไม่ต้องออกกำลังกายเพราะว่าพอออกกำลังกายมันจะหอบเขาก็จะมาขอใบรับรองแพทย์เอาชั่วโมงพละให้ไปนั่งเล่นนะครับอันนี้มีเยอะเลยครับ
อืม
ครับสุดท้ายถามคุณหมอนิดนึงแล้วมันสามารถหายได้ไหมเอ่ย
คือโรคหืดเนี่ยสมัยก่อนเป็นโรคที่น่ากลัวนะครับเพราะมัน
ครับ
ค่ะ
ตายได้นะครับพอหลอดลมเจอสิ่งกระตุ้นมันตีบเนี่ยตายได้จากอยู่ดีๆไม่มีอาการอะไรเนี่ยพอไปเจอสิ่งกระตุ้นพอหลอดลมมันตีบมากๆเนี่ยสามารถทำให้คนไข้เสียชีวิตได้
อืม
มันก็เป็นโรคที่น่ากลัวเพราะฉะนั้นอย่างประกันชีวิตเนี่ย ถ้าเราไม่อยากทำประกันบอกไปโรคหืดปุ๊บเขาก็จะไม่กล้ามาหาเราเลยเพราะว่าประกันชีวิตเขากลัวว่าเราจะไปเข้าออกโรงพยาบาลเราจะตายอะไรเงี้ยเขาไม่อยากจะ
ครับ
ค่ะ
ชดเชย มันก็คือเป็นโรคที่น่ากลัว
ค่ะ
อะนะครับแล้วก็แต่เดิมเนี่ยเราไม่รู้วิธีรักษาเราก็คิดว่าโรคหืดรักษาไม่ได้
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้มันมี การรักษานะครับ เขาเรียกว่าสามารถควบคุมได้เพราะฉะนั้นเป็นโรคหืดทุกวันนี้ก็สามารถควบคุมได้
อืม ค่ะ
เราก็สามารถออกกำลังกายได้ถ้าเรารักษานะครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
มันอีกนิดนึงได้ไหมอีกนิดนึงผมเพิ่งนึกออก มันมีระดับไหมครับว่ารุนแรงขนาดไหนถึงจะเกณฑ์ทหารไม่ได้
อืม
เออ
เออจริงๆเนื่องจากว่า ไอ้ไอ้โรคหืดเนี่ย เวลาธรรมดาอาจจะไม่มีอาการแต่พอหลอดลมมันไวนะครับพอไปเจอสิ่งกระตุ้นมันอาจจะตีบซึ่งอาจจะอาจจะประมาณการไม่ได้ว่ามันจะตีบมากหรือตีบน้อย
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็ในสมัยก่อนเนื่องจากว่าเราไม่รู้วิธีการรักษาก็เป็นเหตุผลที่ว่าเขาไม่ได้ให้
ค่ะ
คนที่เป็นโรคหืดเขาจึงไม่รับเป็นทหาร
โอเค
แล้วก็คนที่เป็นโรคหืดเขาไม่รับทำประกันชีวิต
อืม ค่ะ
ครับ
งั้นฝากคุณหมอแนะนำนิดหนึ่งค่ะ
นะครับ
สำหรับคนที่อาจจะยังไม่เป็น หรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นนะคะ แนะนำการดูแลตัวเอง
ครับ
ในการที่จะไม่เป็น
ก็ก็ความความเสี่ยงที่จะเป็นนั่นก็คือว่า
ค่ะ
อย่างที่อย่างที่บอกกรรมพันธุ์ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ครับ
อันที่อันที่สองที่เราหลีกเลี่ยงได้ก็คือสิ่งแวดล้อมเราก็ไม่ควรจะอยู่ในที่ที่มีสารก่อภูมิแพ้หรือมีฝุ่นอะไรเยอะแยะอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับผม
ค่ะอืม
วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอนะครับที่มาไขข้อข้องใจให้เรากระจ่าง ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณภาพจากตกมันบันเทิงด้วย
เอาละครับ
แต่เมื่อกี้แอบเห็นคุณณเดชน์ไอนะ
ฮะ
น่าจะเป็น
คือวันนี้หลายคนฟินมากดูรายการเราตอนเช้า
ค่ะ
ไม่ได้สนใจเราเลย ดูแต่ภาพณเดชน์ถอดเสื้อ
ดูกล้ามณเดชน์ใช่ไหม
แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ไขข้อข้องใจให้แล้วนะครับว่าเฮ้ยคนเป็นหอบมันมาเป็นตอนโตได้
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่
อืม
นะคะ ช่วงหน้าเปิดสโมสรนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไปพักสักครู่ ใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพนะคะ ดรแชร์มารอให้คำตอบอยู่แล้วค่ะ
รอยแดงจากสิวเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็รักษาได้อย่างไรนะคะ รอยแดงเนี่ยเกิดจากสีของเม็ดเลือดที่อยู่ในหลอดเลือดค่ะเวลาร่างกายมีการอักเสบเกิดขึ้นก็จะมีรอยแดงขึ้นเมื่อการอักเสบดีขึ้นรอยแดงก็จะค่อยๆหายไปได้เองในบางครั้งที่การอักเสบเนี่ยเป็นมานานๆเนี่ยค่ะจะทำให้รอยแดงเนี่ยอยู่กับเรานานขึ้นและในท้ายที่สุดก็จะเปลี่ยนเป็นรอยดำการรักษารอยแดงนะคะที่ดีที่สุดก็คือ ป้องกันไม่ให้มีการอักเสบเกิดขึ้น สอง หากมีการอักเสบเกิดขึ้นแล้วนะคะก็ควรรีบรักษาให้การอักเสบเนี่ยหยุดให้เร็วที่สุดค่ะสำหรับการใช้ยากับเลเซอร์ก็สามารถช่วยให้รอยแดงเนี่ย จางลงเร็วขึ้นได้นะคะยากลุ่มที่แนะนำก็คือกลุ่มวิตามิน เอ แล้วก็เลเซอร์ที่เข้าไปทำลายหลอดเลือดนะคะเช่นกลุ่ม V-beam ค่ะ